บักบักไฟสิได้อยู่แล้วเนาะ บักไฟสิได้อยู่แล้วมาเป็นอีกแล้วบ่ได้อีกแล้วบักไฟนั่น
เคยเห็นบ่ตัดเสาตอนเสาตัดสิบบาทเที่ยงมาตัดห้าบาทแลงมาตัดเก้าบาท เจ้าเดียว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ มื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์ครับ รับหน้าที่บรรยาย สิพาพี่พาน้องมาหาอาชีพใหม่ครับ ช่วงนี้ยากน้ำหอมแดง สิพาพี่พาน้องมาหาหอมแดงไปขายเนาะครับเนาะมื้อนี้ เฮาได้มัดหอมแดงหอมจุก สวัสดีครับน้องหลา
ดีค่ะ หวัดดีอ้ายหวัดดี
มื้อนี้เฮาบ่มีงัวแดงเนาะครับมีแต่หอมแดงที่มานำเสนอพี่น้องเด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใด ที่ต้องการเอาหอมแดงศรีสะเกษไปทำกำไรไปทำรายได้หรือทำอาชีพเสริม ทางทีมงานเฮาเนาะครับเนาะกุ้งเจริญทรัพย์เรามีหอมแดงของแท้จากศรีสะเกษเด้อครับเด้อ ของเฮานี่ ไปคัดมาจากสวนเองเอามาห่อยเองแล้วก็มามัดเอง ส่งถึงมือลูกค้าโดยตรงโดยบ่ได้ผ่านมือพ่อค้าอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่ต้องการนำไปขายต่อ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดจากผมได้ครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ท่านก็สิได้มีอาชีพเสริมอาชีพหรืออาชีพหลักก็ได้ครับไปทำรายได้อีกอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็งัวแดงเฮาก็สิ มีบางบางแต่หอมแดงเฮาสิมีหนาๆ <laughs> กะใครอยากได้หอมแดงไปขายกะโทรหาผมได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งหอมมัดเด้อครับเด้อหอมมัดจุกมันเป็นจังได นี่ครับหอมมัดจุก มันสิเป็นมันสิเป็นจุกๆเนาะคุณพ่อเนาะ อืม <laughs> นี่เด้อครับเด้อนี่คือคุณพ่อทองดีจากเมืองราศีสไลครับ เออเจ้าของสวนหอมแดงทางราศีสไล เพิ่นมัดเป็นอาชีพครับนี่ นี่ครับหอมจุกสวยๆของดีจากศรีสะเกษ นี่ได้ครับเด้อพี่น้อง
ครับสวย
อืมนี่ นี่คุณพ่อทองดีเพิ่นเป็น ทีมงานมัดมืออาชีพของทีมงานเฮาเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นสิมีมากอกทุกมือครับ สำหรับส่งเอาบัดนี้ช่องทางในการส่งนะครับเด้อเริ่มต้นจากสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช สระบุรี บุญละครับอยุธยาตลาดไทยสี่มุมเมืองหรือว่าถ้าช่วงในกรุงเทพเฮาก็มีรถอีกประเภทหนึ่งส่งให้อยู่ครับก็ให้พี่น้องโทรสอบถามได้เด้อครับเด้อหอมแดงศรีสะเกษออกหลายครับช่วงหลังปีใหม่แห่งหลายครับราคากะ ตามตามตามหน้าสวนเลยครับราคาสายตรงเลยครับตัวนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรได้เด้อครับเด้อศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ทางทีมงานเฮาสิหานำหา อาชีพเสริมดีๆหารายดอกรายได้เพื่อพี่น้องอยากได้ไปขายเนาะครับเนาะทำกำหลอกกำไร จากสวนโดยตรงครับบ่ได้ผ่านพ่อค้าหลายเทื่อตัวนี้ก็หมายถึงว่าราคานี่ท่านซ้ำย่างมาซื้อเองอยู่ตลาดท่าเรือศรีสะเกษนี่ครับบ่ต้อง เป็นราคาเป็นรับจากอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ มันราคาเหมือนมาซื้อที่ศรีสะเกษ โอเคเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหอมแดงนี่แหละครับบ่มีงัวแดงมื้อนี้ นี่นะครับเด้อ
มาสาว บ่ท่านได้พอสาวห้องเครื่องมาเขาให้เราเห็นบ่นี่
นี่กำลังกอกกอกส่งตลาดไทยครับกอกส่งตลาดไทยวันนี้ ประมาณสามตันเนาะครับเนาะ สองสามตันนี่แหละครับส่งโคราชแน่ตลาดไทยแน่ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยาก อยากได้โดยตรงก็โทรหาผมครับ มันสิได้บ่ต้องผ่านหลายมือ <coughs> ราคาคุยกันได้เลยครับเด้อ ฝากครับฝากสำหรับพี่พี่น้องท่านใดที่อยากมีอาชีพเสริมบ่ว่าสิเป็นสาวโรงงานหรือว่าพ่อค้าแม่ขาย ที่อยากมีอาชีพเสริมรายได้เสริมกะ นี่คือช่องทางหนึ่งเนาะครับเนาะในการทำมาหากิน ช่วงนี้โควิดหลายเฮากินหอมหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ หอมแดงกินหอมแดงไว้หลายๆสิเดี๋ยวบ่เป็นหวัด นี่ครับเบิ่งเดียวอุ้ยอีพอเรามัดงามนะอีพอเรามัดนี่
อันนั้นคือลงมามันเป็นหา
มัดนี่คัดหัวเลยนะพอเนาะ คัดหัวเนาหัวหน่อยออกแม่นบ่ครับ อืมตัวนี้คือมัดมัดสวยๆแล้วเด้อครับเด้อมัดตกแต่งเรียบร้อยราคาคุยกันได้โอเคเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิจากไปเลยแหละครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งช่วงหอมหอมตัดแหน่หอมปึงแหน่หอมตัดใหญ่ตัดเล็กตัดกลางมีหลายประเภทเด้อครับเด้อถ้าเข้ามาหาเฮานี่ท่านสิได้หลายประเภทแล้วก็บ่ บ่มีการหลอกลวงขายเนาะครับเนาะตัวนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับเด้อน้องหลานี่ครับเจ้าของหอมแดงเพิ่น มื้อนี้ส่งไสนะครับน้องหลา
ส่งตลาดไทยค่ะ
ตลาดไทยโคราชมีบ่ครับ
มีโคราช
สระบุรีมีบ่ครับ มีบ่
มีค่ะ
สิงห์บุรีก็มีเนาะครับเนาะ
สิงห์บุรีก็มารับเอาที่ตลาดไทยค่ะ
สิงห์บุรีชัยนาทก็มารับที่ตลาดไทยเด้อครับเด้อช่องทางของเฮามีมีมีส่งให้ทุกวันเด้อครับเด้อพี่น้องมันเป็นการหมายถึงว่าบ่ต้องลงมาซื้อให้ยากครับนั่งอยู่พุ่นก็ได้ขายราคามาซื้ออยู่พี่ โอเคเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ กรอกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ นี่สำหรับพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่บ่มั่นใจว่าที่สั่งของทางเฟซทางไลน์ย่านถูกหลอกนี่ครับสั่งทาง YouTube เลยครับค่อยเห็นโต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 จริงเนาะครับเนาะที่อยู่ของเฮาก็คือที่เก่าแหละครับบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรผมครับกุ้งเจริญทรัพย์ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ท่านสิได้บ่ต้องถืกตั๋วถืกต้มเนาะครับเนาะซื้อก็สิได้ของจริงของดีไปเลยมีมีที่มาที่ไป ราคาหน้าสวนเลยล่ะครับราคาหน้าฐานบ่ต้องผ่านหลายคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ฝากครับเด้อครับเด้อฝากช่องครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ เฮาสิมีสาระดีๆแล้วก็แนวทางในการอาชีพมาให้พี่น้องเพื่อพี่น้องได้เป็น เป็นแนวทางเลือกอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะบ่ว่าแต่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง เฮ็ดเป็นพ่อค้าแม่ขายอย่างอื่นก็ได้คือกันครับนี่แหละครับเป็นผลดีของการที่มีอาชีพเลี้ยงวัวเฮาก็มีเวลาว่างเสริมในการมาทำหอมส่ง ส่งทั่วประเทศก็ว่าได้เนาะครับเนาะ โอเคเด้อครับเด้อมื้อนี้ผมก็สิจากไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเฮานำด้วยครับเด้อเพราะได้มีกำลังแรงใจในการ ทำช่องให้มาเบิ่งมีแต่สาระดีๆนะครับเนาะโอเคครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ